ป่าในสวรรค์มีความยาวขนาดไหน วันนี้เราจะมาคำนวณความยาวของป่าในสวรรค์กันครับ จากหะดีษมุตตะฟัก อะลัยฮะ บันทึกโดย อันบุคคอรี หมายเลข หกพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมุสลิม หมายเลข สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด แท้จริง ในสวรรค์นั้น จะมีต้นไม้ใหญ่ที่นักควบม้าเร็ว สามารถควบม้าเดินทางถึง หนึ่งร้อย ปี โดยไม่ขาดจากช่วงร่มเงาของมันเลย การควบม้าเร็ว ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบต่อเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะเอาค่าเฉลี่ยที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อย ปีจะได้ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ชั่วโมง และนี่คือค่าที่เราคำนวณ ป่าในสวรรค์จะมีความยาวโดยประมาณ ห้าสิบสองล้านห้าแสนหกหมื่น กิโลเมตร ความยาวขนาดนี้ เราสามารถวนรอบโลกได้ หนึ่งพันสามร้อย รอบ เราสามารถเดินทางไปและกลับ จากดวงจันทร์ได้ถึง หกสิบแปด เที่ยว ระยะทางขนาดนี้ คือหนึ่งในสามของระยะทางไปดวงอาทิตย์ หากเราเดินด้วยความเร็ว ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก จะใช้เวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี หากขี่จักรยาน สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก จะใช้เวลาถึง สี่ร้อย ปี และนี่คือความยาวของป่าในสวรรค์ ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสวรรค์ ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับผู้ผ่านบททดสอบในโลกนี้ คอมเมนต์อามีน เพื่อให้กำลังใจเรา ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ